เปิดมาก็ setting เลยนะฮะ แล้วก็เข้าเกมแล้วก็เปิดเกมมา ผมก็มองรอบๆเจอหมาฮะ ผมก็ตัดสินใจตัดไม้ดีกว่า ตามภาษาที่เพิ่งแม่คุณเล่นมา10 กว่าปีเนี่ยก็ต้องมาตัดไม้มันเติมแน่นอน โอเค ตอนนี้ก็ได้ไม้มา7ผมก็เอามา craft เป็นโต๊ะ craft และก็วาง และก็ craft เป็น stick และก็ craft เป็น ขุดแล้วก็ได้เตาเผาก็เจอถ้ำฮะ ใหญ่มาก ก็เลยเข้าไปขุดแต่ผมก็ลงเสียวหน่อยฮะ ผมก็เจอเหล็ก ผมก็เลยไปขุดเหล็กมา หมด แต่ไม่หมดหรอกมันยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งฮะ ก็เลยจะมาสำรวจก่อนที่จะไปขุด แต่ตอนนี้ก็ มันเป็นทางมันเป็นถ้ำที่มีไอ้สีเหลืองน่ะ รู้ว่าไม่มีอาหารผมก็เลยแทะเพราะผมหิวมาก ก็เลยเด็ดอาหารจากที่นั้นแม่มซะเลย ฉลาด ผมก็เลยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เด็ด เด็ก เจอประมาณนี้ฮะแล้วผมก็มาเจอ diamond เป็นครั้งแรกฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดี แต่ทุกคนมองไม่เห็นหรอก แต่ผมก็เดี๋ยว เราจะเผาอาหารนะ อาหาร เนี่ยฮะ เจอเพชรโคตรใจโคตรดีใจอะตอนนั้น ได้เวลาโคตรดี พอขุดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยมาที่เตาเผา เอาเหล็กมาทำเป็น pickaxe และก็ขุดเพชรที่ผมเจอนั้นได้มา1 เม็ด ก็เลยกิน ผมจะไม่ได้ ไม่กิน เขาผมก็เลยเดินต่อแล้วผมก็มาเจอทองก็เลยขุด แล้วผมก็เปิดช่องไม่มีอะไร ก็เลยมาทำโล่แม่งเลยมีเหล็กเยอะ ไม่เหล็กไม่ค่อยเยอะหรอก มีแค่3อันมันก็มันเยอะหรอก ผมก็เลยตัด อะไรตัดเอาเอ้ยตัดอะไร ขุด ขุดเนี่ยเขาก็ขุดเหล็ก ขุดเหล็กเสร็จแล้วก็เดินไป แต่ผมก็เดินมาที่แถวๆนี้ แต่ผมก็มาเจอสลามชังฮะ ก็เลยฆ่าพวกสลามไปให้หมด แต่ผมก็มาเดินมาข้างหน้า ข้าจะออกฮะ แต่ก็ดูตอนคืนสิฮะ แต่ผมก็มาที่นี่นะผมก็ไม่รู้จะหาอาหารที่ไหน แล้วมันก็เกิดต่อหน้าต่อตาผมเลยฮะ มันก็เลยเด็ดมันขึ้นมา แล้วมันก็ตกไปแล้วฮะ ก็เจอเพชรฮะ กูดีใจอะตอนนั้น มา5 เม็ดฮะ มันก็เลยลงน้ำมา แต่ผมก็เจอกับลาวาสุดใหญ่ยักษ์มหาศาล ผมก็เลยเดินรอบๆฮะ แล้วก็ถ้าต้องครับ ถ้าเป็นถังน้ำ ซึ่งผมนั้นได้วิธีใหม่อะก็คือการตักลาวาเพื่อจะให้แสงสว่าง หรือพึ่งลาวาแหละ แต่ก็มีอุบัติเหตุฮะ ผมโดนลาวา แล้วมันลามมาตรงตัวผม ผมเกือบตายฮะ โอ้โหเรื่อยๆทีเดียว ผมก็เลยจะทำการประหยัดชีวิตไม่ตายเด็ดขาดผมก็เลยค่อยๆลงฮะ ค่อยๆ ค่อยๆลง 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 แล้วก็ขุดๆ แล้วก็มาเจอ redstone ฮะ มองรอบๆฮะผม monster แล้วผมก็เดินเข้าไป จิ๊บพอดีไอ้เนอะแล้วก็มาเจอฐานนะพวกออกมาแล้ว ผมออกมาแล้วผมก็ตัดตอนออกมาแล้วนะ ผมก็เดินมาเจอรังโจรนะฮะ โคตรดี แต่ไม่ดีสำหรับผมหรอก ไม่รู้อะ ไม่อยู่ดีกว่า แล้วผมก็เดินตามหา แต่ตอนนี้ผมที่คุณถามผมกำลังตามหาอะไร เดี๋ยวไปดิ แล้วผมก็มาเจอฮะ yes หมู่บ้านฮะ ผมก็จะไปแล้ว ผมก็ไปเลยฮะ เจอวันแบบนี้ไม่ไปก็ไม่ได้แล้ว ได้เวลาออกปล้น ผมก็เจอหมู่บ้านโดยที่ไม่สนใจเหี้ยอะไรเลย วิ่งไปวิ่งไปกระเด็นแฟต มาที่ฝูงข้าวก่อนเลยฮะ ติดข้าว อาหารแถวนี้มันโคตรหายาก เพราะไม่มีสัตว์หลักเลย เพราะว่ามันไม่มีสัตว์ ขุดอะไรพวกนี้ปล้นมาให้หมด ฆ่าหมดก่อน ฆ่าคนแล้วก็โตลงมาฮะ ก็เลยทิ้งของมาอย่างผลิต แล้วก็ทุบเตียง ตัดเอาตรงนี้เป็นบ้านแม่งเลย แต่ยังไงก็กูทิ้งมันเดิมให้ผมสปอยในอนาคต ก็มาเก็บของก็ได้เหล็กเมากันใหญ่เยอะ ดีใจมาก คุ้มจริงๆที่มา มันก็เลย เก็บประกาศขาที่นี่เลยสภาพมันก็เป็นใจนะ โอเค ก็เลยเก็บเพชรไว้ดึงจมูก นอนมัน ตื่นขึ้นมา เดินมา ผมก็จะทำบ้านนะตรงนี้แต่มัน ไม่สวยอะไม่มีสัตว์เกิดไปโอมนี่เป็นผมเดียวที่ เกียรติอันดับ2สำหรับอันดับ1กันเลยเฮ้ ไปโอมหิมะไทก้า นั่นแหละ เดี๋ยวที่ผมเก็บ โอเคก็ได้เวลา ไปฮะ ไปที่ที่ใหม่ ไปหาไบโอมใหม่ฮะ พายเรือน้องจะได้เร็วขึ้น แต่ผมก็บังคับไม่เป็นฮะบังคับโคตรยาก ชนภูเขาน้ำแข็งไปฮะอย่างกับไททานิก มันนั้น จากภูเขาน้ำแข็งอะมาชนเกาะแทน โอ้ย มันก็เลยบังคับไปได้ฮะ ไปดิ ไปดิ มาถึงที่นี่นะฮะผมก็เลยเอาเรือมา ก็ตักน้ำมาที่ตรงลาวาฮะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาดูกันนะ นั่นแหละฮะ ผมตาย คุย เอ้ย ก็เลยเกิดมาใหม่ฮะโคตรคุย ก็เลยวิ่งไปทิศทางตรงกันข้ามจากที่เราไปฮะ แต่ยังไงก็ไปทางเดิมไม่ ข้ามดีกว่านี่คือที่ตรงข้ามฮะ ช่างแสนสวยงาม ผมก็เลยจะเด็ดเห็ดข้างทาง จะได้ไปทำยาวิ่งเน็ตจะได้ค่า ไม่ใช่จะได้ทำยาเพื่อฆ่าใช่ ที่เกาะตรงนี้ฮะ ก็เลยทิ้งเรือ เดิน ไปฮะแล้วก็เอากระดูกกาจะเลี้ยงหมาฮะ มันก็ไม่เด็กคุย นั่นแหละฮะ ถ้าจะผมเบื่อจากหมาตัวนั้น มาที่ป่าไทก้า ที่ไม่มีหิมะ yes ป่า ที่แล้วผมก็เจอป่าธรรมดาฮะ โอ้โห กว่าจะเจอ ก็จะจบคลิปไว้เนี่ย มันก็เลยรีบวิ่งไปฮะ ซึ่งคุณอาจจะเห็นว่ามันแค่9 นาทีใช่ไหมล่ะ แต่ของผมมันอัดเป็น40 นาที ใครที่ไม่เห็นฮะมองตรงนั้นดิ มองคนสีส้มนั่น แล้วคุณจะรู้สึกฮะ 40 นาที โคตรคุยแล้วผมก็มานอนฮะ แต่ผมก็มาคราฟเป็นกล่องก่อน เพราะว่าของผมโคตรเต็ม ดูดิ แต่คราฟเป็นกล่องมา เพราะว่าผมนั้นปล้นมาจากหมู่บ้าน NPC มานั่นแหละ ก็เลยเอามาทำเป็นกล่องแม่งเลยชี เชโด เก็บของฮะ แต่ผมก็ลืมทำบางอย่างฮะ แต่ผมก็นอนก่อน ตื่นมา ผมก็ทำสิ่งที่สำคัญฮะ โดยการเก็บของ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญเว้ย แล้วผมก็มาทำสิ่งสำคัญทันทีฮะ ก็คือ เพียกเพชรไง เออ เพียกเพชร